สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องสวนอุ่นดิน วันนี้นะคะ ฝนจะพาเพื่อนๆมาชมวิธีการมาดูแล้วกันเนาะ จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการฟักไข่เป็ดนะคะ ด้วยตัวเองค่ะ เป็นการฟักไข่เป็ดที่เราสามารถทำได้เองนะคะ เพื่อน ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีไข่เป็ดจำนวนมาก หรือมีไข่ไก่จำนวนมากนะคะ ฝนก็ยังสนับสนุนให้ไปซื้อเป็นตู้ดีกว่าเนาะ แต่ว่าถ้าเรามีไม่เยอะนะคะเราสามารถทำตู้ฟักไข่เองได้นะคะ อย่างที่เห็นไปแล้วนะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นวิธีการทำตู้ฟักไข่นะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ ฝนจะมาบอกถึงรายละเอียดในการดูแลไข่นะคะ หรือว่าการ เอ่อฟักนะคะ ว่ามีขั้นตอนแล้วก็วิธีการยังไงบ้างนะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือหลอดไฟนะคะ หลังจากที่เราได้ทำกล่องขึ้นมาแล้วนะคะ อุณหภูมิที่เราจะใช้ในการฟักเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับหลอดไฟค่ะ หลอดไฟเป็นหลอดไส้นะคะ อยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์ค่ะ เป็นหลอดไส้ ยี่สิบห้า วัตต์นะคะ ความร้อนเนี่ยสำหรับกล่องขนาดนี้นะคะ ถือว่ากำลังพอดีค่ะ แต่ว่าถ้าในบางวันนะคะ อากาศภายนอกในบางวันนะคะ ที่เขาร้อนมากๆจริงๆเนี่ย อุณหภูมิภายในกล่องก็สามารถสูงได้นะคะ เราควรจะมีการคอยเช็คอุณหภูมิตลอดเวลา แล้วก็ควรที่จะถ้าเห็นว่าอุณหภูมิสูงเกินไป แล้วก็เปิดฝากล่องออกนะคะ เพื่อเป็นการระบายอากาศหรือว่าใช้วิธีการถอดปลั๊กเลยค่ะ สำหรับไข่เป็ดนะคะ ที่เราจะนำมาฟักนะคะ อายุของการฟักไข่เป็ดเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบแปด วันนะคะ เขาก็จะเริ่มฟักออกมาเป็นตัวแล้วเนาะ ไข่เป็ดเนี่ยต้องการอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศานะคะ ส่วนความชื้นเนี่ยไข่เป็ดนะคะ ถ้าเราฟักไข่เป็ดเนี่ยความชื้นน่ะเขาต้องการเยอะกว่าไข่ไก่มากเลย ฉะนั้นเนี่ยเมื่อไข่เป็ดนะคะ มีอายุได้ประมาณ ยี่สิบ วันนะ คือตัวอ่อนข้างในเนี่ยเริ่มที่จะเต็ม เริ่มที่จะเต็มไข่นะคะ เริ่มที่จะมองแบบว่าพอเราส่องแล้วเรามองเริ่มไม่ค่อยเห็นแล้วเนี่ย ก็ให้เรานะคะ เริ่มที่จะสเปรย์น้ำเพิ่มนะคะ คือสเปรย์น้ำลงไปบนวัสดุรองพื้นแล้วก็บนไข่ได้เลยค่ะ ให้ไข่เขาเปียกนะคะ ในช่วงเวลาที่เรากลับไข่ก็ได้ค่ะ เราจะพลิกไข่ทุกวันนะ ต้องพลิกไข่ทุกวันนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยวันละ สองถึงสาม ครั้งก็ได้ ไม่ต้องแบบโหทุกห้านาทีทุกชั่วโมงไม่ต้องค่ะ ก็พลิกแค่ประมาณ สองถึงสาม ครั้งก็ได้นะคะ หรือแบบเรานึกได้เราก็เอออยากไปพลิกเราเดินผ่านอะไรเงี้ยเราก็พลิกกับไข่บ้าง เพื่อไม่ให้ตัวอ่อนนะคะ ไปติดอยู่ที่ผนังไข่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ ให้เขาหมุนอยู่ในนั้น แล้วเขาก็จะสามารถโตได้ค่ะ ไม่งั้นเนี่ยถ้าเราไม่พลิกเลยนะคะ เขาได้รับอุณหภูมิเฉพาะฝั่งเดียวนะ ก็จะทำให้เขาแห้งตายอยู่ในนั้นได้ค่ะ หลังจากหลังจากที่ไข่มีอายุได้ประมาณ ยี่สิบ วันนะคะ เราก็จะเริ่มสเปรย์น้ำเพิ่มนะคะ แต่ก็ยังมีการกลับไข่อยู่นะคะ อายุไข่ได้ประมาณ ยี่สิบห้า วันเนี่ย เราจะไม่ทำการพลิกไข่แล้วนะ เราจะไม่ต้องพลิกไข่แล้วค่ะ แต่ว่าก็เอ่อมีการ เราก็จะสเปรย์น้ำน้อยลง อาจจะสเปรย์น้ำแค่วันละครั้งนะคะ เพราะว่าตัวอ่อนของเป็ดนะคะ เขาเริ่มที่จะ เอ่อเหมือนกับหัวค่ะ เหมือนแบบว่าไปหาจุดที่เขาจะจะเจาะเปลือกไข่แล้ว ฉะนั้นเราไม่ต้องกลับไข่แล้ว แล้วเมื่อเราเห็นว่า เมื่อครบอายุนะคะ ยี่สิบแปด วันเนี่ย เราก็สังเกตดูว่ามีไข่ฟองไหนนะคะ ที่มีรอยกระเทาะออกนะคะ พอเราเห็นนะคะว่าเขากระเทาะเปลือกออกมาแล้วนะคะ เราก็ควรที่จะไปแกะเปลือกไข่ที่มันกระเทาะออกนะคะ ออกเพื่อให้เขาหายใจค่ะ เพื่อให้เขามีอากาศหายใจ พอเราแกะตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็วางไว้ที่เดิมก่อนค่ะ เอาไปวางไว้แล้ว ถ้าเขาก็ยังไม่มีการกระเทาะเปลือกออกมาเพิ่มนะคะ ก็ให้เราช่วยเขาด้วยการแกะก็ได้ค่ะ เพราะว่าการที่เราฟักไข่เขาเองแบบเป็นตู้นะคะ อุณหภูมิเนี่ยจะไม่ค่อยคงที่ อาจจะทำให้เขาเนี่ยไม่มีแรงพอที่จะ เอ่อ ถีบหรือว่ากระเทาะเปลือกไข่ออกมาได้เองนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องช่วยเขานะคะ วิธีการช่วยแกะไข่นะคะ ก็คือจะทำแบบที่เห็นในรูปนี้เลยนะคะ ก็คือในฝนจะค่อยๆแกะออกทีละนิดทีละนิดนะคะ แกะในส่วนของที่มันเป็นโพรงอากาศของเขาก่อน หลังจากนั้นเนี่ย ก็จะมีเยื่อแห้งๆนะคะ เป็นเยื่อที่ติดตัวเขานะคะ เอ่อเอาน้ำนะคะมาแทบแทบแทบที่บริเวณตัวเขานะคะ ค่อยๆดึงเยื่อเขาออก ค่อยๆช่วยเขาค่ะ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เราดึงเยื่อเขาออกนะคะ แล้ว เห็นว่ามีเลือดออกนะคะ ฝั่งนั้นเนี่ยให้เราหยุดการ แกะก่อนนะคะ ให้เราหยุดการแกะฝั่งนั้นก่อน ให้เราไปแกะอีกฝั่งหนึ่งแทนนะคะ ฝนจะไม่ได้แกะทีเดียวออกหมดนะคะ ฝนจะค่อยๆแกะเป็นช่วงๆนะคะ ก็จะเอาเขาไปเข้าลงเข้ากล่องอบใหม่ทีนึง เพราะว่าตัวเขาอ่ะจะค่อนข้างเริ่มเย็นแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็เอามาไว้ในกล่องลังก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเขาจะขยับเพิ่มอีกไหม นี่นะคะ ก็ผ่านไปอีกหนึ่งวันแล้วนะคะ หนึ่งวันแล้วเขาก็ยังไม่ขยับตัวออกมาเพิ่มนะคะ ฝนก็จะต้องช่วยเขานะคะ แกะตัวเขาเพิ่มอีกนะคะ แกะเราก็จะค่อยๆแกะตัวเขาออกมาอีกค่ะ แกะไปจนเนี่ย พอแกะมาถึงตรงช่วงที่เป็นสายรกนะคะ ฝนก็จะเห็นว่ารกเขานะคะ ยังเหมือนหน้าผนังหน้าท้องเขานะคะ ยังปิดไม่สนิท ฉะนั้นเนี่ยฝนก็จะยังไม่ได้แกะต่อนะ ฝนก็จะปล่อยไว้อย่างนี้เลย จนกว่าแผลที่หน้าท้องเขาจะแห้งนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะสามารถถีบตัวเองออกมาได้เองค่ะ เพราะว่าเราแกะออกไปให้เขาเยอะแล้ว นี่นะคะก็ ผ่านมาอีกหนึ่งวันนะคะ จนขนเขาเริ่มแห้งแล้วนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เขาก็สามารถที่จะ ถีบเปลือกไข่ออกได้แล้วนะคะ เพราะว่าแผลตรงสะดือเขานะคะ แผลตรงหน้าท้องเขาเนี่ย มันออก มัน มันแห้งแล้วนะคะ ทำให้เขาเนี่ยสามารถถีบตัวเองออกมาได้แล้ว แล้วก็ที่เห็นเลยค่ะ ไข่ฟองที่อยู่ข้างๆกันก็เริ่มมีการกระเทาะออกมาแล้วนะคะ ฝนก็จะทำแบบเดิมนะคะ คือค่อยๆช่วยเขาแกะเป็น step step ไปค่ะ คอยดูว่าด้วยว่าเขาสามารถที่จะ เอ่อ ออกจากไข่เองได้ไหมนะ นี่นะคะ ก็ ก็ต้องช่วยเหมือนกันนะคะ ตัวนี้สำหรับตัวนี้เราก็ต้องช่วยเหมือนตัวแรกเลยนะคะ ก็ช่วยเขาแกะเลยค่ะ นี่นะคะ ก็ออกมาแล้วนะคะ สองตัวค่ะ ขนฟูปุกปุยมากเลย แล้วก็ไข่ใบที่สามนะคะ ก็เริ่มออกมาแล้วเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ออกมารอดปลอดภัยทั้งสามตัวเลยนะคะ สำหรับคลิปต่อไปนะคะ ฝนจะมีเทคนิคในการเลี้ยงเป็ดนะคะ ที่เราฟักออกมายังไงนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝนขอลาไปด้วยเป็ดน้อยสามตัวนี้นะคะ สวัสดีค่ะ